ยายว่าเวลานะฮักว่า
โอ้ย
ทำ
ยายว่าเวลานะฮักว่า
โอ้ยไปตุ้มตามให้สิบ่หักเนาะเดี๋ยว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 มัดก่อนมันสิเหีย
ลำเขาแล้วก็มีกระจุมกระจมอยู่นั่นแหละ
ไผ ไผมีแต่จม
ตากับยายนี่แหละ
จมให้ไผ
จมให้เวลาเนี่ยเวลารำคาญ
ติกับบักหลาดื้อหรือเปล่าตากับยายถึงจม ดื้อบ่
มันถือ
หืม
บอกแห้ง
บ่เลิก
บ่ดื้อน้อย
มันถือจักหน่อย
บ่ดื้อน้อยแต่ว่าดื้อหลาย
เย้
ปฏิโทปฏิโทปโต บ่อยู่แล้วไป
ปฏิโท อย่ามา เป่ากับปลาเด้อ
เป็นหยังคือบ่ให้เว้า
ตามไปบ้านพี่เปลี่ยน
สิบ่นอนติสิไปหันไปนี่
ฮะ
จานที่พระมาตาเนี่ยแหละ
วิ่งยังใจดีใจนี่เด้อ ก็เวลาเลยเนาะตา
ผู้ใดใส่บักหลา
ตา
ผู้ใดกิน ฮะ
ได้ปิด กินแล้วก็ใช้เวลาเก็บ
ไผ
ตาน่ะ
โอ้ตานี่เนาะ บักหลาเป็นหนุ่มแล้วเนาะบักหลาก็ใส่บักหลาแน่เนาะตายางบ่ไหวตาเฒ่าแล้ว หึแม่นบ่
ก็เพราะเขาจะติ
ตาเฒ่าแล้วตายางบ่ไหว ก็ใส่บักหลาตัวบักหลาเป็นเด็กน้อยบักหลาเป็นเด็กเก่งแม่นบ่
เดี๋ยวน้าก็ใช่จ้า
โอ้ยก็สิใส่ไปเอาอีกอยู่มือรุ่นน่ะให้ไปเก็บให้บักเขีย
ไม่มีเท่านี่ก็ใจก็ใจดีแท้
โอ้ยก็ใส่ตัวนั้นมีหลานคนเดียวเนาะ
แกก็ไม่หลังคนนี้
มาเข้าห้องน้ำน่ะคือหาตาตากับยาย
แล้วก็ตามหมามาหายายเนี่ยไป
ไม่ก็ใจคุกจางแต่ไม่เขานี่
ใส่แมงทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ไม่เขา
แล้วมันยังใส่ให้ยายล่ะแล้วมันยังใส่ให้ยายลากดากให้เนาะ
ไม่ใช่เขาน่ะ
บ่เท่าหรอก
เขา
เอาหอยไว้ดีๆเด้ออย่าให้เฮียเด้อ
บ่อยๆดี
เออ หอยได้บ่
ทำไมว่าเลี้ยวรถก่อนน่ะ
เลี้ยวรถนะเลี้ยวรถมาบัดนี้
ทำไมบ่ย่างเอา เดี๋ยวล้มทั้งคนทั้งกระตา
จอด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 เมียบ่
ไง
โอ้ยบ่เมียดอกเป็นหนุ่มแล้ว
เกี่ยวแล้วแล้วเอาไปเก็บกันเด้อ
ครับ
เอ้ายายยังไม่กันเกี่ยว
เกี่ยวแล้วเนี่ย
เอาไปให้ยาย
หืม
ไปยายกุ้งน้ำมัน
โอ้ตกปะ
ตกตก
ใส่ได้ใส่ดีนะ เฮ้ยมีหลานผู้เดียวก็ใส่เลยนะสูกูจะเตะอยู่นี่ มา
ยายเลี้ยงดา
เลียมามาดิเลีย มา มา
ไปยายหน่อยเลี้ยงดา
มาไม่
ไปไปยายเขา
มามามาสิเลียดากก็ให้เลียดากเนาะ บัก
เอาไปให้เกี่ยวแล้วก็เอามาให้เก็บ